จากวันแรกที่สำนักงานประกันสังคมได้ก่อตั้งขึ้นมาด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจสร้างหลักประกันที่มั่นคงให้กับแรงงานทุกคนจนถึงวันนี้ครบรอบ 35 ปีที่อยู่เคียงข้างสังคมไทย สำนักงานประกันสังคมถือกำเนิดขึ้นด้วยภารกิจสำคัญนั่นคือการสร้างหลักประกันทางสังคมที่ครอบคลุมและเป็นธรรมโดยเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆแต่ด้วยวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ทำให้วันนี้ประกันสังคมไทยเติบโตเป็นเสาหลักที่สำคัญในการให้ความคุ้มครองและสวัสดิการแก่แรงงานทุกกลุ่มทุกวัย
เนื่องในโอกาสครบรอบ 35 ปี ของสำนักงานประกันสังคม ผมขอแสดงความยินดีและชื่นชมกับความมุ่งมั่นทุ่มเทของคณะกรรมการ ผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ทุกระดับที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถมาตลอดระยะเวลา 35 ปี ประกันสังคมถือเป็นเสาหลักสำคัญในการดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของลูกจ้างผู้ประกันตนทุกคน ผมขออวยพรให้นายจ้าง ลูกจ้าง ผู้ประกันตน ผู้มีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ตลอดจนผู้บริหารและบุคลากรของสำนักงานประกันสังคมทุกคน ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคทุกท่าน จงมีความสุข ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และมีกำลังกายที่แข็งแรง กำลังใจที่เข้มแข็ง เป็นพลังขับเคลื่อนกระทรวงแรงงานให้เติบโตอย่างมั่นคง เพื่อโอกาสแรงงานไทยอย่างยั่งยืน
ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยสำนักงานประกันสังคมยังคงยึดมั่นในภารกิจหลักที่จะสร้างความมั่นคงในชีวิตให้แก่พี่น้องผู้ประกันตนและมุ่งมั่นพัฒนาบริการอย่างไม่หยุดยั้ง ตลอดระยะเวลา 35 ปีที่ผ่านมาสำนักงานประกันสังคมได้ดูแลและช่วยเหลือผู้ประกันตนในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพหรือแม้กระทั่งยามเกษียณเราได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการเป็นหลักประกันที่แท้จริง
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมสุดาวิสัยกล้านะคะ เป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลนะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลสาขาชิดลมค่ะ ประกันสังคมนะคะ ก็เป็นหลักประกันที่สำคัญนะคะ ในการใช้ชีวิตแล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับพนักงานนะคะทำให้พนักงานรู้สึกอุ่นใจว่าเรามีสวัสดิการรองรับที่เป็นมาตรฐาน ในโอกาสครบรอบ 35 ปีของประกันสังคมนะคะ ก็ขอขอบคุณที่สร้างความมั่นคง แล้วก็เชื่อมั่นให้กับทั้งนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างนะคะ ก็ขอให้เราอยู่คู่เคียงกันนะคะ ไปในปีถัดๆไปเรื่อยๆค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพรวินัยเนตรสกุล จากเหตุการณ์ตึกถล่มเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 กับผมและครอบครัวสูญเสียภรรยาและลูกชายพร้อมกันทั้งสองคน ขอบคุณสำนักงานประกันสังคมแนะนำช่วยเหลือกับผมมาตลอด จนผมและครอบครัวได้รับเงินเยียวยา ตามสิทธิ์ ที่พึงจะได้รับ ไม่มีอะไรมากไปกว่า ขอบพระคุณและชื่นชมเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรสลินหลักบุญนะคะ อายุ 44 ปีค่ะ เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะ ตอนนี้ก็เป็นมา 20 ปีแล้วค่ะ เงินสงเคราะห์บุตรที่ได้รับมานะคะ ก็ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับลูกนะคะ รู้สึกอุ่นใจค่ะที่มีส่วนนี้เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระ ครบรอบ 35 ปีสำนักงานประกันสังคมนะคะ ดิฉันขออวยพรให้สำนักงานประกันสังคม แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ก็อยู่คู่ผู้ประกันตน แล้วก็เพิ่มสิทธิประโยชน์อยู่เคียงข้างแบบนี้ตลอดไปค่ะ
สวัสดีเจ้า เจ้าเครือข่ายประกันสังคมจังหวัดพะเยา ต้องขอขอบคุณทางประกันสังคมที่คอยดูแลเครือข่ายมาดีโดยตลอด ตอนนี้ในหมู่บ้านเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 กันถ้วนหน้าเจ้า เนื่องในวาระโอกาสสำนักงานประกันสังคมครบรอบ 35 ปี ขอให้อยู่เคียงข้างคู่กับผู้ประกันตน พัฒนาสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนให้กับพี่น้องชาวบ้านดียิ่งๆขึ้นไปเจ้า ขอบคุณเจ้า
ผมนายแพทย์พรเทพแซ่เฮงนะครับเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ครับผมมองว่าสำนักงานประกันสังคมนะครับเป็นเหมือนองค์กรหนึ่งซึ่งดูแลสุขภาพของคนที่เป็นกำลังของชาติเลยครับเราเห็นการเปลี่ยนแปลงพัฒนาที่ดีขึ้นเรื่อยๆยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของการเสริมสร้างมากกว่าการไปซ่อมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้บริการเชิงรุกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญก็ต้องบอกว่า35ปีที่สำนักงานประกันสังคมเนี่ยได้ดูแลผู้ประกันตนมาโดยตลอดก็ขอขอบคุณนะครับแทนผู้ประกันตนนะครับแล้วก็ขอให้บุคลากรของสำนักงานประกันสังคมเนี่ยคงความดีตรงนี้ไว้แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงครับอยู่เป็นหลักหนึ่งที่จะให้ผู้ประกันตนนะครับรวมถึงโรงพยาบาลเนี่ยได้มาทำงานร่วมกันไปตลอดครับขอบคุณครับ
ชื่อสุภวัฒน์สมุทรชัยกิจ ชื่อเล่นว่าโจ้ ปัจจุบันเป็นนักกีฬาทีมชาติยิงธนูคนพิการแห่งประเทศไทยครับผม เกิดอุบัติเหตุขับรถยนต์นะครับเสียหลักชนกับต้นไม้ทำให้ช่วงล่างเป็นอัมพาตครับผม ที่ศูนย์ฟื้นฟูดูแลตั้งแต่สภาพจิตใจ ร่างกาย แล้วก็มีแพทย์ จนถึงแนะนำประกอบอาชีพก่อนอื่นก็อยากขอขอบคุณสำนักงานประกันสังคม เปิดโอกาสให้ผมได้เล่นกีฬา ในวันครบรอบ 35 ปีประกันสังคมนะครับ ก็อยากจะขอให้สำนักงานประกันสังคม บุคลากรทุกคนทุกท่านนะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ เป็นที่พึ่ง เป็นที่พักพิง เปิดโอกาสให้กับผู้ประกันตนทุกคนได้แบบนี้ตลอดไปนะครับ
เมื่อสภาวะการเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว สำนักงานประกันสังคมไม่เคยหยุดนิ่ง เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาบริการให้ทันสมัย และเข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้น และพร้อมรับมือกับความท้าทายในอนาคต สำนักงานประกันสังคมยังคงยึดมั่นในปณิธานเดิม คือการเป็นหลักประกันแห่งความมั่นคงที่จะอยู่เคียงข้างพี่น้องผู้ใช้แรงงาน เพื่อให้กระทรวงแรงงานเป็นโอกาสของแรงงานไทย ขอบคุณทุกความไว้วางใจและทุกการสนับสนุนตลอดระยะเวลา 35 ปีที่ผ่านมา ประกันสังคมคุ้มครองทุกวัยใส่ใจทุกคน